คุณดิงดองอยู่ที่ไหนคะ ตอนนี้ว้าเหวมาหาคุณดิงดองแล้วนะคะว้าเหวอยากแต่งงานกับคุณดิงดองมากเลย ดูสิคะว้าเหวใส่ชุดเจ้าสาว สวยไหมคะ สวยไหมคะ ชุดเจ้าสาวของว้าเหว วันนี้ว้าเหวสวยที่สุดเลยค่ะ ว้าเหวอยากแต่งงานกับคุณดิงดอง อยากเป็นเจ้าสาวสักครั้งในชีวิตนี้นะคะ คุณดิงดอง ไอ้กระผมคงแต่งงานกับคุณไม่ได้หรอกครับ คุณว้าเหว เพราะว่าเราไม่ใช่เนื้อคู่กัน หมายความว่าว้าเหวจะไม่ได้เป็นเจ้าสาวของคุณดิงดองใช่ไหมคะ ว้าเหวเสียใจ เสียใจอย่างแรงเลย รัก ไม่รัก รัก ไม่รัก ทำไม ไม่มีใครรักคนสวยๆอย่างเราเลย ฉันไม่สวยตรงไหน ดู ไม่สวยตรงไหน เจ็บใจ ไอ้กับผมก็ขอแนะนำว่า คนสวยๆอย่างคุณนั้น สมควรที่จะอยู่คนเดียวต่อไป เพื่อเห็นแก่มวลมนุษยชาติ อย่าได้สืบเผ่าพันธุ์ต่อไปอีกเลย ให้คุณเป็นรายสุดท้ายที่ได้คงความงามนี้ไว้เถอะครับ <laughs>